ศุภณัฏฐ์เปิดใจสาเหตุทิ้งโอกาสสำคัญทำแฮตทริกท้ายเกมจบลงไปแล้วสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก ซึ่งบอลไทยก็คืนฟอร์มบุกไปเอาชนะสิงคโปร์ได้ สามถึงหนึ่ง จากผลงานการยิงของศุภณัฏฐ์เหมือนตา ซัดคนเดียวสองลูก และสุภโชคสารชาติทำให้ทีมชาติไทยปลดล็อกคว้าชัยคัดบอลโลก หลังเพิ่งเปิดบ้านพ่ายจีนทำให้ตอนนี้ช้างศึกทีมชาติไทยมีเพิ่มเป็นสามคะแนนจากสองนัดรั้งอันดับ สองของกลุ่ม ซี ในตารางคะแนนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ซึ่งฟอร์มอันยอดเยี่ยมของศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่จัดการเหมาคนเดียวสองประตูและเกือบทำแฮตทริกได้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจหลังจบเกมว่าเกมนี้ให้เครดิตรุ่นพี่ทุกคนที่ช่วยกันจนช่วยให้เขาทำสองประตู และช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะ ในช่วงแรกเราเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้เราอึดอัด แต่ครึ่งหลังปรับแผนจนผลการแข่งขันออกมาเข้าข้างเรา ส่วนสองประตูที่ทำได้ต้องขอบคุณพี่ๆในทีม ที่ช่วยกันทำได้ดีและเก็บสามแต้มได้ในวันนี้รวมถึงจังหวะที่เกือบทำแฮตทริกได้ช่วงท้ายเกม จริงๆ อยากให้ชัวร์เลยเลือกส่งแต่พอส่งไปแล้วพลาดก็เสียดายนิดนึง สรุปตารางคะแนน ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี ผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันจีนแพ้ เกาหลีใต้ไป ศูนย์ถึงสาม ทั้งนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยจะกลับมาแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สาม ด้วยการบุกไปเยือนเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โปรแกรมฟุตบอลทีมชาติไทยนัดต่อไป บอลไทยจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ก่อนการลุยฟาดแข้งเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด